วันนี้วันพุธ เราจะไปซื้ออาหารปลากัน ซึ่งวันพุธเนี่ย ที่ ตลาดสัตว์เลี้ยงของจตุจักรเขาเปิด เขาจะมีตลาดนัดด้วย ไม่ใช่ มันเขาเรียกว่าตลาดเล่ ตลาดลานเล่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าในช่วงแบบนี้เขาจะมีร้านมาขายเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะพาไปดูว่าซื้ออะไรได้บ้างแล้วที่นั่นเขาขายอะไรบ้างแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลัดเข้าตรงขนส่งนะครับ กรมการขนส่ง เพื่อที่จะลัดออกเส้นพหล แล้วค่อยเลี้ยวเข้า สวนจตุจักรอีกทีนึง มาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวยูเทิร์นเข้าหาตรงจตุจักร โอเคเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ย ก็จะถึง ตลาดปลาแล้ว มันอยู่ตรงข้ามอยู่ของ พิพิธภัณฑ์เด็กเนี่ยแล้วก็ วิ่งจตุจักร หาที่จอดก่อน เราคงต้องจอดแบบจุดใกล้ๆ ต้นทางหน่อยเพราะตรงนี้มันเป็นจุดที่ ผมจะมาซื้ออาหารปลา นั่นแหละ หลังจากเราจอดรถหน้าร้าน JC แล้วคราวนี้เราก็มา อยู่ด้านหน้าของตลาดปลาแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหร้านนี้เป็นร้านปลาถุง ที่วันพุธมันต้องมีตลาดลานเล่ แต่เมื่อกี้เหมือนสังเกตว่า โอ้ครับ ตามไซส์ตามขนาดนะฮะตามความสวยงามด้วย เนี่ยข้างหน้าเป็นลานจอดรถธรรมดาวันพฤหัสวันพุธอ่ะ จะเป็นวันตลาดลานเล่จริงจะมีของมาขาย มีพ่อค้าแม่ค้าพาสัตว์น้ำมาขายแต่วันนี้เขา ให้รถจอดอ่ะเพราะว่า ไม่น่าจะมีตลาด โอเคงั้นเราต่อเลย งั้นเราก็เข้าซอยปกติแล้วฮะ เข้าจาก ซอยแรกเลยแล้วกันเนาะ ร้านนี้ก็ขายอุปกรณ์พวกปั๊มน้ำอาหารอะไรสุดเตล็ดนะครับมาที่นี่มาครบเลยนะครบแบบครบเลย มีทุกอย่างที่อย่างมีไม่ว่าเป็น สัตว์น้ำจืดสัตว์ทะเลด้วยนับปลาทะเลด้วย อาหาร ปลาสวยงาม และสัตว์อื่นด้วย ร้านนี้เป็นร้านแบบ ปลาแม่น้ำสัตว์ปลาเล็ก โอ้โห ซักเกอร์ตัวใหญ่มาก ซักเกอร์นี่แบบโคตรปลาโบราณอ่ะ นี่มีการแบบ เทอเรียมมันแบบ แบบตู้ปลาแบบสวยงามไปเลย แต่ไม่เป็นเหมือนกัน มีกุ้ง เชอรี่ ใช่ มีหอยมีเหยด้วยมีตู้ปลาพอแบบใส่ไม้น้ำแล้วมันสวยอ่ะ แต่ก็ไม่เหมาะกับเราแบบ ของเราเลี้ยงเต่าแล้วเต่ามันชอบคุยชอบกินอ่ะ ปลาแพะตัวเล็ก สวยนะแต่แพงเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆนะ ไม่ใช่แบบแค่ปลาประดับตู้นะ ร้านนี้ขายหินขาย ต้นไม้ประดับตู้ปลาด้วย ร้านนี้ขายหินเป็นอยู่มานานละ โหดูดิ ไม้น้ำสวยจังเลย เอาไปประดับตู้ได้เลย ครับ โหตัวดำนี่ไซส์ใหญ่จัง ตู้ต่างๆมีแบบน้ำตกด้วย โอ้อันนี้อากาศร้อนเนี่ย ฝนมันจะตกนะแต่แบบ ร้อนมากเลย ตู้มีเยอะเลยครับ นี่ร้านนี้ขายไม้น้ำอย่างเดียว เป็นแบบเกาะขอนไม้แล้วด้วย หรือไม่เป็นพวก เนี่ยบัวแดงเป็นหน่อๆแบบนี้ แล้วก็ต้นไม้น้ำนะฮะ แต่ร้านแบบเหมือนเปิดไม่เต็มที่เลยอะ โอ้โห ตัวใหญ่เชียว
มีเดี๋ยวเดียวอย่างนี้นะ เขาสั่งเอาไปให้นกไงหนูเลยเอามาให้เขา
ครับ สวยอ่ะ ผมชอบนะ
ถ้าไม่ลอง
แต่ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงแล้วตายบ่อย เป็นระดับควีนเลย ที่ร้านนี้เยอะ ร้านนี้ขายปลาทอง
เนี่ยเหรอ
สี่ไม้
นี่
อันนี้ขาย อาหารปลาเหยื่อปลากุ้งสดไรทะเล โอเค เราออกมาอีกซอยนึงละ ใช่ไหม ตอนนี้ขายแบบ ปลาแม่น้ำตัวใหญ่เลย โอเค เข้าไปต่อนะโอ้โหต่อนี้ร้านปิดทั้งนั้นเลยอะ ตอนนี้ขาย SF อโลวาน่า โอ้ธรรมดาเมื่อก่อนแบบ เป็นปลา มังกรนะฮะหรืออโลวาน่าเนี่ยเพียบเลย ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ เขาคงมาดูแลลำบากอะเลยเก็บปลาดีๆไว้หมดเลย เก็บไว้ที่อื่นเนาะเกิดไฟดงไฟดับอะไรมาลำบากเลย นี่ ผมว่ามันส่วนของร้านเจซี โอ้โซฟีนี่ก็มี ข้างล่างเป็น Red Tail Catfish ไซส์ใหญ่แล้วเหมือนกันนะ กินโคตรเก่งอ่ะผมก็เคยมี โอ้ยอาราไพมา โอ้ออกเก็บแดงได้ด้วยไซส์นี้แล้ว ไม่น่าเชื่อจริง มี alligator ด้วย สีสวยจัง โอ้ที่บ้านดุมากเลยนี่เราไพมาตัวนี้โอ้โห สีขึ้นสวยเลย ไซส์น่าจะแบบ20 นิ้วแล้วมั้ง ชอบตัวที่เก็บแดงนะ แรงจะเยอะหน่อย ข้างล่างเป็นพวกสาย ปลากินอาหารใต้พื้นอะพวกสาย catfish อันนี้ไซส์ใหญ่มากเลยนะดูดิ สวยดิ สวยจัง โอ้ใช้นี้เท่าไหร่อะใช้ต่างประเทศนี่ ปลาอินทรี 2,200เขาไปแพงๆแล้ว กลัวไปเลี้ยงแล้วตาย มียีเซียด้วยยีเซียที่บ้านเลี้ยงไปไม่โตเลย เลี้ยงจนเหนื่อยกับปลา มังกร มันปลาอะไรไม่รู้ สวยดีเหมือนปลาทะเลปลากระพงนะ ปลาอะไรอ่ะ เรียกชื่อปลาไม่ถูก เหมือนน่าจะมาทำกับข้าวมากเลย พวกปลาแม่น้ำเลย ปลาเหลืองหวาน อาราไพมาหน้าตู้อะฮะไซส์ใหญ่มันเท่าไหร่อะครับ
4,500ครับ
เท่าไหร่นะ
4,500
4,500ตัวใหญ่แล้วนะฮะ
ครับ
มันประมาณเท่าไหร่แล้วไซส์เท่าไหร่แล้วฮะ
ประมาณ20 นิ้ว
20 นิ้วแล้วใช่ไหม
ครับ
เห็นออกเกล็ดออกข้างแดงแล้วด้วยนะทั้งตัว
ปลาถ้าให้กินกุ้งมันสีมันจะมาไวแต่ที่ร้านให้กินเป็นอาหารเม็ดเลย
อ๋อตอนนี้กินอาหารเม็ดไปแล้ว
ครับ มาตั้งแต่ตัวเล็กอะครับ
ไซส์นั้นอ่ะควรใช้ตู้ขนาดเท่าไหร่อะครับถ้าตัวเดียวเลยนะ
ตู้พี่ประมาณมันถ้า48มันก็อยู่ตัวแล้วพี่มันโตตามตู้เหมือนกัน
อืม
ครับ48 60 60
อืม
แล้ว60มันก็ไม่โตเกินกว่านี้แล้วพี่
อ๋อฮะ ถ้าอยากให้โตกว่านั้นก็ต้องลงบ่อไปเลยใช่ไหม
ครับผม
4,500ไม่แพงนะ เนี่ยออกเกล็ดแดงแล้ว แบบไซส์เนี้ยรู้เพศยังครับ
ก็ไม่รู้เลย
อืม ขอบคุณครับ
ครับผม
เฮ้ย อะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรครับเนี่ย
ยีราฟครับ
หืม ชื่อปลายีราฟด้วย โอ้โหไซส์ใหญ่มาก ขอเข้าไปดูได้ไหมครับ หรือว่าทำความสะอาดอยู่
ไม่เป็นไร
ได้ครับ โอ้ยกระทิง เอ๊ะอันนี้กระทิงไฟใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ไฟโคตรใหญ่เลย ไอช่อนนี้เขาเรียกข้าหลวงป่ะครับ
ข้าหลวงเลนมารูครับเซนทรัม
เซนทารัมข้าหลวงเรียกมาดู ไอ้20 นิ้วแล้ว
21ครับ
โอ้ยใหญ่ แดงขึ้นมากเลย แต่ว่าถ้าสีเหลืองเราก็เรียกว่า Yellow Maru เหมือนกันป่ะ
ใช่ครับ
เซนทารัม
ถ้าเป็นสีเหลืองจะมีตัวเล็กอยู่
ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
1,500
ไซส์ประมาณ5 นิ้ว นะฮะ
5 นิ้ว 6 นิ้ว
5 นิ้ว 6 นิ้ว เราจะรู้ไหมครับว่าตอนเล็กกับสีแดงสีเหลืองมันต่างกันยังไงอะ
บ้างครับบ้างสีแดงเขาจะบ้างแบบว่า ปาดออกมาเลยอะสีเหลืองเขาจะบ้างไม่สุดเนี่ย บ้างไม่สุด บ้างเขาจะแค่แบบครึ่งตัวเกินมาตัวมันนิดนึงจะแบบไม่รัดท้อง
อ๋อ แต่สีก็ยังไม่ได้ออกมาใช่ไหมฮะ
ออกแล้วครับ
เอาแล้วด้วยครับ
จะขึ้นอยู่กับตัวปลาด้วย
โอ้ค่ะ ขอบคุณนะครับ ของเราเป็น Yellow Maru เป็นคารัม ร้านปิดเยอะเลย ร้อนอ่ะ โอ้ร้านนี้ก็เป็นร้านไม้น้ำ มีปลาหางนกยูงด้วย
แองโจขายไงนก ไปไหนละ
มีข้าวตอกขาย
แองโจขายเท่าไหร่รู้เปล่า ดูหน้าตาเนี่ยผมปล่อยอะ
โหยาสอด ร้านขายอุปกรณ์ที่เรามาบ่อย Super Red High Priority ด้วย ตอนนั้นเรามาซื้อต่อบินร้านนี้ ตอนนั้นน้องต่อบินเรา จะแบบกระดองไม่เรียบร้อยเท่าไหร่มันเกิดจากการขนส่งละ นี่ไงตอนนั้นเราซื้อ ไซส์นี้เลย
ได้ครับ
โอเคโทษนะครับ ร้านอุปกรณ์โอ้โห ของตกแต่งเยอะมาก สวยด้วย เดี๋ยวค่อยหาโอกาสไปเดิน นี่ก็ร้านเจตือเหมือนกันนี่ ปลานกแก้วไซส์ใหญ่ ปลามังกรเขียวเนาะแบบนี้ หรือจะพัด แต่ข้างบนอาจจะแบบ สวยกว่า หมูบิน นี่ เรามาดูสายกระเบนกัน เป็นเมดร่วมกับปลา มังกรได้ กระเบนมันต้องเลี้ยงแบบน้ำสะอาดอ่ะ เราไม่ได้ดูแลดีขนาดนั้น กลัวเดี๋ยวตาย นี่ปลาอะไรไม่รู้ น่าแต่มาทอด แบบทอดขมิ้นมากเลย เรียนดูมัดใจว่าไซส์ละ3,500โอ้ เป็นปลาแบบหางคู่สวยมากเลย น่าจะมาวาดรูปมากเลย เสือต่อ แพงเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ทำไมมันแพง สายเลือดนกคือยังไงกันไม่รู้ ปลานกแก้วเท็กซัส ข้างล่างเป็น สลิงสีดำ แล้วแต่คนชอบนะ ตรงนี้มีกบสีขาวหัวเปียกอ่ะ โอ้ย เป็นของราคาก็ได้นะ โอ้แดงปิ๊บเลยอ่ะ มีหมูบินอยู่ด้วย เทออก เดินออกมา นี้สายปลาหมอปลาหมอมายาตี เขาวางตู้สวยดีจังเลย แต่เขาไม่เปิดไฟอ่ะเสียดาย ใช่ครับนี่ตู้ไม้น้ำ สวยดีจัง ข้างล่างเป็นแบบ ตู้ไม้ซิงค์ไฟยักษ์เลี้ยงไม้น้ำไม่เคยได้เนี่ย โอเคอย่างนี้เราก็ เดินแบบคร่าวๆครบรอบแล้วเนาะ ก็น่าจะ ประมาณนี้ เอาล่ะ เราก็เดินกันครบแล้ว เดี๋ยวแบตตัว GoPro กำลังจะหมดแล้วด้วยเห็นแต่ถ่ายหยุดๆไม่รู้เกิดปัญหาจากอะไรน่าจะ เครื่องร้อนหรือเปล่าเพราะแบตก็ไม่หมดแล้วก็พื้นที่ก็ไม่เต็ม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าไปเจอร้านเจเจนิดหน่อยแล้วก็พอละ นี่ ปลาดาบ้าไซส์ยักษ์ โอ้โห ไซส์นี้มันหลักล้านแล้วนะ น่าจะ20 กว่าๆนิ้วแล้ว นี่อย่างนี้คู่ ไม่รู้แกแยกผัวเมียหรือเปล่า เต่าญี่ปุ่น ไซส์เล็กมากเลย ส่วนนี้ก็ กบสีเหรอ นี่ green coral หรือโชยุที่บ้านนั่นแหละแต่ green coral แบบเนี่ยไซส์เล็กตอนได้มาไซส์นี้เลยแค่เหรียญ10เอง มี yellow spot เหรอ มีเต่าน้ำที่แบบ เรายังไม่มีเนาะ ถ้ามีโอกาสมันก็ได้มีโอ้เต่าญี่ปุ่นนะ ดู ของเยอะมาก ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นแบบ peacock ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เรามี มิดแลนด์อะไรสักอย่างนะ ตัวนี้ นี่ Razorback ตอนเล็กๆเราก็ซื้อมาไซส์นี้แหละ อันนี้เขาโตขึ้นมาหน่อยละ เต่าญี่ปุ่นเต่าญี่ปุ่น
ก็ผมใส่รถกระบะ ประมาณนี้
ลูกอินเดีย ของกระจกเวทีขายเดี๋ยวเราก็ อยากได้อยู่ แต่ตัวนี้ snapping alligator ส่วนนี้ เฮ้ยนั่น snapping common อันนี้ snapping alligator ไซส์เล็กมาแล้วเรานี่ โอ้ซูไซส์เล็กก็มี3 นิ้วเองมั้ง3 นิ้ว <coughs> ไซส์เล็กมาก อันนี้โตขึ้นมาหน่อยน่าจะ4 นิ้วครึ่ง โอ้ยน่าจะมีครับ มีครับมีครับ ร้อนไหมล่ะลูก อันนี้เรดฟุต โอเคมันก็น่าจะประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละครับวันนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันเนาะก็พามาดูตลาดปลาสวยงามของจตุจักรครับ ก็เดี๋ยวผมก็ จะแวะไปซื้ออาหารปลาสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็คงกลับเลย ร้อนแล้วงั้นแค่นี้ครับสวัสดีครับ